ให้ได้แปด แล้วเราทำตรงนี้สามตกถักโซ่สาม ถักโซ่สาม อ่า เรานับดูซิว่าเราได้แปดหรือยังหนึ่ง ตัวนี้ก็ต้องนับด้วยนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่าพอดีครบ เราก็นับหนึ่งสองสามสี่ แล้วเราก็แทงเลยพอสี่ รวบเข้ามา อ่า เสร็จแล้วเราถักโซ่ไป ถักอ่า โซ่ขึ้นมาสามหนึ่งสองสาม โซ่สามนี่เรานับหนึ่งเพราะเราจะทำแบบนี้เป็น ห้าหลักเนี่ยทำลักษณะนี้ห้าหลัก แต่เรานับโซ่ตัวที่เราถักสามนี้ด้วยนะให้เป็นหลักหนึ่งหลักนะหนึ่งนี่เท่ากับสองหลักแล้ว อันนี้สามหลัก สี่เราทำห้านะ อ่าทำห้าแล้วเราถักโซ่สามหนึ่งสองสาม เพื่อเราแทงลงตรงจุดนี้ รวบเลย แล้วเราก็ ถัดมาห่วงต่อ อ่า ช่องต่อไปเราก็มารวบล็อกหนึ่งครั้ง แล้วก็ถักโซ่ขึ้นไปหนึ่งสองสาม เราทำลักษณะนี้ ไปเรื่อยๆจนครบอันนี้ให้ได้ห้าสอง สาม สี่ ห้า เราถักโซ่สาม อืมถักโซ่สามขึ้นไป เนี่ยเราถักอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลย ให้ได้ห้า หนึ่งสองสาม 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 แล้วก็ถักโซ่ห้า ถักหลักห้าหลัก ให้เป็นหัก ให้ได้ห้าหลักแล้วก็โซ่สาม ลงมาช่องเดิม แล้วก็ล็อกไว้ แล้วเราก็ แทงลง หลักถัดไปห่วงถัดไป แล้วก็หนึ่งสองสามเป็นหลักขึ้นมาหนึ่งหลัก แล้วก็พันหัวเข็มสองแล้วก็รวบให้ได้สามห่วง รวบรวบเข้าทีละสอง แล้วก็ทีละสองให้เหลือหนึ่ง ทำเป็นห้าให้ได้ห้าหลัก แล้วก็โซ่สามขึ้นไปแล้วเราก็แทงลงจุดเดิมเพื่อล็อกเป็นกลีบมัน อ่าเพื่อล็อกเป็นกลีบดอกตัวนี้ อ่าแต่แล้วเราก็เถิบ เถิบมา อ่า เราจะเป็นกลีบเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกแล้ว โซ่สาม หนึ่งสองสามแล้วก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง รวบทีละสองครั้ง อ่า รวบออกทีละสองครั้ง ให้ได้ห้าหลัก หนึ่งสองสาม แล้วก็แทงลง แล้วก็รวบมา แล้วเรามาทำ กลีบถัดไป หนึ่งสองสามขึ้นมาแบบเป็นหลักหนึ่ง ทำให้ได้ห้าหลักนะ อ่าพอได้ห้าหลักแล้ว แล้วเราก็ถักโซ่ขึ้นมาสาม แทงลงไปจุดเดิม อ่า แทงจุดเดิมนะพอได้แล้วเราก็ มาล็อกตรงนี้เลย ล็อกไว้ แล้วเรามาถักโซ่สี่หนึ่งสองสามสี่ แล้วเรามาแทงลงตรงจุดนี้นะตรงระหว่างเนี่ย ตรงระหว่างเนี่ย แทงลงไปเลย แล้วรวบเข้ามาแล้วก็สี่หนึ่งสองสามสี่ เราแทงลงไปงี้เลยค่ะ หนึ่งสองสามสี่ แทงลงไปเรื่อยๆเลย อ่า หนึ่งสองสามสี่ เพราะว่าตรงจุดเนี้ย อ่า หนึ่งสองสามสี่ เขาจะเป็นตัวด้านหลัง นะเราทำด้านหลังของตรงของดอกดอกดอกนี้นะ ด้านหลังตรงนี้นะ เนี่ยจะทำด้านหลังตรงนี้นะ แทงลงไปเรื่อยๆเลย นี่ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ อ่า แล้วก็มาชนกันตรงนี้นะพอดีชนกัน อ่าแล้วเราก็แทงลงในช่องเลย อ่ะ มันจะเป็นลักษณะนี้ ให้ได้ ให้ได้แปด เสร็จแล้วเรามาถัก ถักหลักลงในนี้แปดหลัก ลงไปในนี้แปดหลัก สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วเราก็หนึ่งสองสาม ลงไปที่เดิม แล้วเราก็มาทำ ช่องถัดไป รวบเข้ามา แล้วโซ่เข้าไปสี่หนึ่งสองสามสี่ ทำไปตลอดแถวเลยนะ ให้ได้แปดหลักตรงนี้นะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม แล้วเราก็แทงลง แล้วเราก็ถัดไปเรื่อยๆ แต่สำหรับคนที่ ยังไม่เคยทำแบบว่าถัก ถักโซ่ด้านหลังอย่างเงี้ย พับด้านหลังอย่างเงี้ย ก็ค่อยๆดูไปนะ เดี๋ยวก็เป็นนึงค่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วเราก็ลงมา แต่ง่ายแล้วค่ะ เนี่ย ถัก ถักดอกนี้ง่ายเลยนะ ง่ายมาก หนึ่ง สอง สาม แล้วก็พันหัวเข็มลงมาลักษณะนี้ ให้ได้แปดนะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วถักโซ่สาม อ่า แล้วลงไปเลย ลงช่อง แล้วก็เอาดอกถัดไป อ่า กลีบถัดไป หนึ่ง สอง สาม อ่า เราทำแปดกลีบ แอนแปดหลัก ให้ได้แปด เพราะเขาจะเป็นกลีบที่สวยเลยแปด ไม่ใหญ่ไป ไม่เล็กไปพอดี อ่า เนี่ยค่ะ ได้แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า หนึ่ง สอง สาม อืม แล้วก็ถอดไป หนึ่ง สอง สาม ขึ้นมาเป็นหลักก่อน แล้วเราก็เริ่ม ถักเป็นหลักถัดไปนะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แล้วก็ทำให้โซ่เหลือโซ่สาม แล้วก็ฟักเข้ามาทีละสองครั้ง อ่า ให้ได้แปดหลัก อ่าพอได้แปดหลักแล้วหนึ่งสองสามสี่แล้วเราก็ถักโซ่ขึ้นไปสาม แล้วก็แทงลง เนี่ยเขาจะออกมาเป็นลักษณะเหมือนเหมือนกุหลาบอะ สองชั้นอะไรอย่างเงี้ย มันคล้ายดอกกุหลาบสองชั้นอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้มันเป็นแบบดัดแปลงเนาะ อืมก็เลยกลายเป็นเป็นแบบลักษณะนี้มา แปดนะคะเท่าสามแล้วก็ ทำให้ได้ แปดหลัก อ่าให้ได้แปดหลัก พอถ้าครบแล้วเราก็ถักโซ่สามขึ้นไป สามครั้งแล้วเราก็แทงลงในช่องเดิมที่ทำที่เราทำหลักแปดหลักนั่นแหละ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดอ่าเราก็ทำโซ่ขึ้นไปสาม โซ่สามหนึ่งสองสามแล้วเราก็แทงลงมา ในจุดที่เราทำในช่องที่เราทำแปดหลัก อ่าแล้วเราก็ถัดไป แล้วก็ถักโซ่ขึ้นสามเหมือนเดิม แล้วเราก็มาลงลักษณะนี้ไปเรื่อยๆเลยนะจนครบ อ่า ให้ได้แปด อ่า ครบไปยังแปดหนึ่งสอง สามสี่โอเค บางทีเราเข็มอะ ที่เราแทงลงไปอะเราไปเกาะด้าย ของกลีบนี้กลีบแรก เพราะว่าตอนที่ว่าใกล้จะจะชน อ่าตอนที่ใกล้จะชนเราจะไป เราจะไปเอาเส้นด้ายเส้นเนี้ย มาแล้วทำให้ดอกกลีบนี้จะเสีย เราก็ต้องพยายาม พยายามอย่าให้โดนนะ พยายามจะให้โดน